อู้ได้เวลาแต่งตัวไปข้างนอกแล้ว ใส่อะไรดี ใส่อะไรดี นี่เหรอ ไม่อะร้อนไป สเวตเตอร์ล่ะ ก็ยังไม่ใช่ โอ้ลืมไปเลยว่าฉันมีกางเกงขาสั้นของหน้าร้อนปีที่แล้วอยู่ น่ารักสุดๆ เราได้ผู้ชนะแล้ว ใช่ ฉันใส่ได้พอดีเป๊ะเลย เดี๋ยวก่อน โอ้ไม่ ก้นฉันล้นออกมา ทำไมมันถึงสั้นกว่าที่ฉันจำได้แล้วเนี่ย ลองวิธีนี้ บีบกาวไปตามแนวชายกางเกงด้านหลัง ติดแถบผ้าที่คุณชอบลงไป ลูกไม้เป็นตัวเลือกที่ดี กดลงบนกาวให้แนบสนิท อุ๊ปส์ อย่าลืมติดด้านหน้าด้วยล่ะ ทากาวแล้วกดลงไป พวกคุณอยากให้เราทำงาน DIY และงานประดิษฐ์แบบไหน ทิ้งข้อความไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะ อย่าลืมกดไลค์ให้เราถ้าอยากชมวิดีโออื่นอีกเร็วๆนี้ ใครจะรู้ว่ากางเกงยีนตัวเก่าจะน่ารักได้ขนาดนี้ ยินดีด้วยคุณหลีกเลี่ยงการใส่กางเกงก้นย้อยได้แล้ว เฮ้อ ไม่มีอะไรจะเหมือนการใช้เวลายามบ่ายดูซิทคอมที่ดูมาเป็นร้อยหนแล้วจริงๆ เฮ้ เรามีนัดกันนะ จำได้ไหม ไปกันได้แล้วเฮลลี่ ประหยัดเวลาด้วยการสวมเสื้อยืด oversize แบบใหม่ ถอดแขนออกมาทางคอและเลื่อนลงไปตามสะโพก สอดส่วนแขนที่เหลือเข้าไปในแขนเสื้อ เป็นอะไรรู้ไหม กระเป๋าน่ารักน่ารักไง เอาจริงๆนะ นี่เป็นการเปลี่ยนเสื้อที่ง่ายที่สุดเลยว่าไหม ไปกันเถอะ
สวัสดีหลังจากหลับสบายมาทั้งคืน เส้นผมของคุณก็ดูจะ งดงามทีเดียว โอ้ย เฮ้วิกกี้ ลองต้นว่านหางจระเข้นั้นดูไหม หืม ตัดใบว่านหางออกมาทั้งใบวางตามแนวยาว ใช้มีดปอกเปลือกออกตามแนวขวาง อู้ ระวังนิ้วด้วย ใช้ช้อนขูดเนื้อเจลใสออกมา ดูเนื้อเจลนี่สิ หยิบเนื้อเจลว่านหางจระเข้ขึ้นมา เอาไปใส่ไว้ในเครื่องปั่น เติมน้ำมันมะพร้าวลงไป1ช้อนโต๊ะ ได้เวลาปั่นรวมกันแล้ว เทส่วนผสมลงในชาม ควักเนื้อขึ้นมา1กำมือและทาลงบนเส้นผม ทาตามแนวผมตั้งแต่รากไปตามแนวความยาว ทาให้ทั่วทั้งศีรษะ มัดผมขึ้นและปล่อยให้ครีมบำรุงทำงานไป ค่าเวลาราว30นาที เฮ้ยยังไม่ถึงอีกหรอ โอ๊ะได้เวลาแล้ว ไปอาบน้ำแล้วล้างส่วนผสมทุกอย่างออก อย่าลืมกดไลค์ถ้าอยากชมวิดีโอของเราอีกเร็วๆ เป่าผมให้แห้งเหมือนปกติ นุ่มสุดๆ อู้ นั้นสาวผมสวยที่ไหนกัน ไม่มีผมยุ่งเหยิงพันกันเลย สำหรับสาวๆแล้วการแต่งตัวเป็นอะไรที่จริงจังมาก อย่าลืมฉีดสเปรย์ด้วยล่ะ Perfect ฮะ ดูเหมือนกระป๋องเหล็กพวกนี้จะทำให้มีรอยสนิมบนเคาน์เตอร์ซะแล้ว ทำไมไอ้สนิมพวกนี้มันดื้อจริงๆนะ ฉันเพิ่งทำความสะอาดไปหยกๆ ไม่นะ ถูไม่ออกเลย แล้วฉันจะทำยังไงดี เฮ้เบลล่า ขอวางยาทาเล็บนี้หน่อยนะ แล้วถ้าฉันจะเคลือบไอ้สนิมพวกนี้ไว้ล่ะ ยาทาเล็บจะ work ไหมนะ เอาล่ะ ลองสักตั้ง ก่อนอื่นให้เทแอลกอฮอล์เช็ดแผลลงบนสำลี แล้วเช็ดคราบสนิมออกไป จากนั้นใช้ยาทาเล็บสีใสทาไปที่ก้นกระป๋องให้รอบ ทาให้หนาๆหน่อยนะ ทีนี้คุณก็วางกระป๋องพวกนี้ในห้องน้ำโดยไม่ต้องกังวลเรื่องสนิมอีกต่อไป และคุณก็จะทำผมได้โดยไม่กังวลอะไรในโลกนี้แล้ว ไหนดูซิวันนี้จะใส่อะไรดี ใช่ตัวนี้แหละ perfect เลย สีส้มนี่แหละแจ่มสุดแล้ว ทีนี้ก็รองเท้า เลือกยากจัง ผ้าใบคู่นี้แล้วกัน โอ้โห ดูสกปรกจังเลย ฮะ ฉันไม่ได้สังเกตมาก่อนเลยว่ามันสกปรกขนาดนี้ โธ่ รองเท้าคู่โปรดของฉันยังไม่พังใช่ไหม หรือว่าพังแล้ว ฉันมีไอเดียเจ๋งๆล่ะ หยิบยาสีฟันและแปรงสีฟันมา คุณมีรองเท้าที่สกปรกจนยากเกินเยียวยาไหม แค่บีบยาสีฟันลงไปในปริมาณที่พอเหมาะตรงส่วนที่สกปรกแบบนี้ ใช่แล้ว คราวนี้ก็ใช้แปรง อย่าลืมเลือกอันที่ไม่ได้ใช้แล้วมานะ แล้วก็ขัดที่รองเท้า ใช่แล้วแบบนั้นแหละ เมื่อขัดเสร็จแล้วก็เช็ดคราบออกด้วยผ้าเปียก ว้าว ยังกับเพิ่งซื้อใหม่เลย เอาละแค่นี้ก็พร้อมลุยกันเลย
หิวจังเลยอ่ะ อยากหาอะไรกินแล้ว เดี๋ยวค่อยปรุงยาแล้วกัน ตอนนี้ฉันต้องกินอาหาร เกิดอะไรขึ้นในนี้อ่ะ แปลกแฮะ น่าขนลุกหน่อยๆด้วย ฉันกินมันไม่ได้แน่ โอ้ ไข่นี่ไม่มีหน้า กินนี่แหละ เอาล่ะ เอาไข่มาทำอะไรดี น่าจะมีสูตรในหนังสือสูตรเวทมนต์นี่นะ อู้ มีสูตรไข่ดาวด้วย เดี๋ยว 3 ฟองเหรอ แต่ฉันมีแค่ฟองเดียวอะ ฉันมีดินอยู่กระถางหนึ่ง ใช่แล้ว นี่แหละคือทางออก ลงดินไปเลยเจ้าไข่ ตอนนี้ก็รดน้ำสักหน่อย แล้วก็รอดูว่าจะมีอะไรงอกไหม หวังว่าจะไม่นานเกินไปนะ ฉันหิวมาก มันเป็นต้นไม้เวทมนต์นี่ งั้นก็น่าจะโตเร็ว อู้ ดูสิ มันงอกแล้ว ได้เวลาใช้เวทมนต์ ชดา มันดูน่าอร่อยแฮะ ไข่กัมมี่ อร่อย ขนมเนี่ยคุ้มค่าความเหนื่อยสุดๆ โอ้ยว่านหางจระเข้ของฉันน่ารักจัง โตไปถึงไหนแล้วนะ มันไม่ค่อยโตขึ้นแล้วแฮะ อยากรู้จังว่าจะช่วยอะไรได้บ้างนะ ดนตรีหน่อยเป็นไง ต้นไม้น่าจะชอบ ฉันจะอ่านหนังสือให้ฟังด้วยล่ะ ไม่ก็เพิ่มน้ำอีก เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย มันเตี้ยลงเหรอ โอ้พระเจ้า เกิดอะไรขึ้นเหรอ ว่านหางจระเข้ของหนูไม่โตขึ้นเลยค่ะ เข้าใจแล้ว มันเป็นงานยากจริงๆนั่นแหละ อยากรู้ว่ามันเยี่ยมแค่ไหนที่มีเพื่อนว่านหางจระเข้ดีๆน่ะ ว้าว ทำไมว่านหางจระเข้ของยายใหญ่จังล่ะคะ ช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ ได้สิ เย้ ขอบคุณมากเลยค่ะ ยายกลับมาแล้วนี่ต้นไม้ของหลาน โอ้ว้าว ยายทำให้มันโตขนาดนั้นได้ไงอะ ยายจะบอกความลับให้ ต้องเริ่มด้วยกล้วย จิ้มกล้วยทั้งเปลือกให้เป็นรู แล้วก็เอาว่านหางจระเข้ใส่ลงไปในรู แล้วก็พร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไปแล้ว เอากล้วยทั้งลูกใส่ลงไปในดิน ไนโตรเจนจากกล้วยจะให้สารอาหารกับว่านหางจระเข้ แล้วสารอาหารก็จะช่วยให้มันโตขึ้น ว้าว เป็นเคล็ดลับที่เยี่ยมมากเลยค่ะ ตอนนี้ว่านของหนูสวยมากเลย ขอบคุณมากที่ช่วยนะคะ แน่นอนดีใจที่ได้ช่วยนะจ๊ะ มีเพื่อนเป็นต้นไม้เนี่ยดีที่สุดเลย
แล้วยายนั่นก็ไม่เชื่อหนูเลย แย่จังลูกพักผ่อนก่อนแล้วกันนะ ขนมต้องทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นแน่ๆแอบหยิบอันนึงตอนแม่ไม่เห็นแล้วกัน อ้าวแม่ว่าไม่ดีนะลูก ไม่ได้เด็ดขาดน้ำตาลเยอะไปนะ แม่คะอย่าสิหนูหิวนะ บอกว่าไม่แม่พูดจริงนะ ดื้อใหญ่แล้วเราถ้าหิวก็ไปหาของที่ดีต่อสุขภาพกินสิ ข้าวโอ๊ตพูดเป็นเล่นโอ๊ยตายแล้วฉันไปสายแน่ เช็คเครื่องสำอางหน่อยสิ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันนะลูก บายค่ะโอ้แม่เครื่องสำอางล่ะ เดี๋ยวนะฉันนึกอะไรออกแล้ว แกะเครื่องสำอางออกมาจากพาเลต ทีนี้ก็ใส่กัมมี่แบร์ลงไปเยี่ยมตัวละช่อง ต่อไปก็เครื่องเป่าผมต้องละลายเจ้ากัมมี่แบร์พวกนี้ ละลายแล้ว เยี่ยมออกมาสวยเลย อุ๊ยแม่มาแล้วกินขนมแท่งนี้แล้วกัน ตายแล้วแม่บอกเราว่าไง ก็หนูหิวหนูกินเครื่องสำอางนี้ก็แล้วกัน อร่อยจัง ดูสิว่าแม่จะว่าไง โอ้ยจะเป็นลม แม่คะโอ้ฉันรอหม่ำแซนด์วิชนี้ไม่ไหวแล้ว yes แบบนี้แหละที่รอคอย ฉันต้องหาอะไรกินแล้วล่ะ ว้าวแซนด์วิชดูยั่วยวนจัง ใช่ฉันอยากกินอันนี้ล่ะ นี่แซนด์วิชเธอน่ากินจังฉันขอบ้างได้ไหมเอ่ย โทษทีฉันกะกินคนเดียวหมดเลยอ่ะ ก็ได้กินให้อร่อยแล้วกัน ในนี้อาจจะมีอะไรให้กินแหวะเละเทะไปหมดเลย ในนี้ไม่มีอะไรให้กินเลยอ่ะ ฮิฮิ อันนี้ต้องได้แน่ เปลือกไข่เปล่าๆ ใช่ ฉันว่าจะลองดูแล้วกัน พอดีนิ้วเลย โอเค เอาแล้วนะ ดูสิ ไข่กำลังฟักล่ะ เดี๋ยว เธอพูดอะไรของเธอ ตายแล้ว ตายแล้วอ้า ว้าว วิ่งเร็วเบอร์นั้นเลย ฉันแยกจานกับแซนด์วิชนี้ก็แล้วกันนะ
หนึ่งฉันร้อนจัง สองฉันเกลียดซิทอัพฉันด้วยแต่เราต้องทำนะ <gasps> เจนนิเฟอร์ดูสิร้อนแรงของจริงมาแล้ว โอ้ว้าวร้อนแรงสุดๆเขาไปไหนอะฉันอยากส่องเขา โอ้เขายกดัมเบลอยู่ข้างๆเรานี่เอง อย่างกับเป็นวันเกิดและวันคริสต์มาสพร้อมกันเลยเธอน่าจะเข้าไปจีบเขานะ ดูกล้ามเขาสิ ต้องมั่นใจก่อนว่าฉันดูดีแล้วเอาล่ะพร้อมเดินหน้าเดี๋ยวก่อนเจนนิเฟอร์ดูเหงื่อเธอสิ โอ้แย่แล้วฉันควรทำไงดีอะ ชุดนี้ของเธอก็ดูไม่ดีเลย โอ้ยอยากให้ชุดฉันน่ารักกว่านี้จัง เจนนิเฟอร์ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว ถ้าเกิดเรา <gasps> เธอพูดถูกเป็นไอเดียที่ฉลาดมากลุยกันเลยถึงเวลาถอดกางเกงขาสั้นออก เยี่ยมสำหรับขั้นตอนต่อไป สอดแขนและหัวเข้าไปในขากางเกงข้างหนึ่ง จากนั้นก็สอดแขนที่สองเข้าไปอีกข้างเรียบร้อยเฮ้ยตอนนี้แทนที่จะเหงื่อท่วมและเหม็นฉันดูน่ารักแล้วล่ะ ใช่เลยเพื่อนเข้าไปจีบเลย ฉันเลิศมากเขาจะเห็นความสดใสของเธอ โอเค ไปแล้วนะอวยพรให้ด้วย โอ้เธอลุยแล้วไม่กล้าดูเลยล้อเล่นน่ะต้องไม่พลาดต่างหากรักแรกพบกับการยกน้ำหนัก แล้วจะกินข้าวเที่ยงกี่โมงล่ะ เยี่ยมเป็นความคิดที่ดีเลยล่ะ ฉันต้องเลือกอาหารจีนอยู่แล้ว โอ้หนังสือพวกนี้หนักแฮะทำไมฉันมีเยอะจังโอเคหยิบมาหมดแล้วต้องปิดล็อกเกอร์ก่อน ไม่นะสายกระเป๋ามันร่วง วุ่นวายจังแฮะไม่ฉันฟังอยู่เล่าต่อเลย ขึ้นมาสิสายกระเป๋า ขึ้นมาบนนี้เดี๋ยวนี้ โอเคฉันว่าน่าจะได้ละระวังต้องระวัง แบบนี้ไม่โอเคแน่ฉันต้องหาวิธีอื่น ต้องกำหนดลมหายใจเข้าออก สงบจิตสงบใจ ค่อยๆหายใจนั่นแหละสมดุลที่ยอดเยี่ยมกลมกลืนโทษนะเธอขวางทางอ่ะเฮ้ยยายบ้า โอ้ฉันว่าฉันมีไอเดียแล้วนะ มันต้องได้ผลแน่อย่างแรกต้องใช้กระเป๋าอันที่จริงต้องบอกว่าตะขอใส่กระเป๋าต่างหากปลดมันออกด้านหนึ่ง จากนั้นสอดไว้ด้านใต้ที่จับกระเป๋า แล้วก็ติดไว้ที่เดิม มันได้ผล ตอนนี้มีสายกระเป๋าสองสายแล้ว ทาดา กระเป๋าสะพายข้างกลายเป็นสะพายหลังแล้ว ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไหลลงจากบ่าแล้ว แล้วก็น่ารักด้วย เป็นไงเจ้าสายกระเป๋าทีนี้ก็อยู่กับที่สักที พร้อมไปต่อได้แล้ว ไม่ ไม่นะ กระเป๋าพังไหมเนี่ย โอ้ยังปลอดภัยดี
สัปดาห์นี้ปั่นป่วนสุดๆ คืนนี้เราต้องได้กินพิซซ่ากัน เริ่มที่ชิ้นใหญ่ก่อนน่าจะดี ดูชีสที่ละลายเยิ้มนี่สิ ฉันรอต่อไปไม่ไหวแล้ว ลุยเลย เห็นเลยว่าพวกเขาหั่นไม่ค่อยดี เฮ้ย ฉันอยากได้ชิ้นงี่เง่านี่ ไร้สาระชะมัด ฉันมีไอเดีย อีกแค่วิเดียวฉันจะก้มลงไปแทะแล้วนะ ได้เวลาจัดการด้วยมือของเราแล้ว เฮ้ มีดหั่นไม่เข้าว่ะ ไม่คมอย่างที่คิดไว้เลย ได้เวลาดึงแล้ว พิซซ่าฉัน โอ้ยแย่แล้ว อาหารหมาไม่ใช่ท็อปปิ้งที่ฉันคิดไว้นะ น่าแหวะสุดๆ นอกจากเธอจะโอเคกับของกรุบกรอบ ไม่กินเข้าไปแน่นอน เดี๋ยวก่อนนะ คิดเหมือนที่ฉันคิดไหม เอากระป๋องทูน่ามาแล้วดึงฝาออกด้วยสว่านไฟฟ้าเจาะรูตรงกลาง แล้วหยิบไม้บรรทัดเล็กมาวางให้ตรงกับรูแล้วใช้น็อตเหล็กยึดเข้าด้วยกัน ใช้มือหมุนน็อตให้เข้าที่ จนกว่าจะแน่นเรียบร้อยดี ใช้หัวสกรูขันกับตัวน็อตให้แน่นๆ สวยงามสงสัยไหมว่าจะทำอะไรต่อคุณเพิ่งทำที่ตัดพิซซ่าด้วยตัวเองนะสิ คราวนี้ก็ตัดเป็นชิ้นๆได้เรียบร้อย ดีกว่าที่ใช้ในร้านพิซซ่าอีก เร็วเข้าพิซซ่าจะเย็นแล้ว กลิ่นหอมสุดๆ คุ้มค่าแก่การรอคอยจริงๆแน่นอนที่สุดอัจฉริยะในการหั่นแสดงฝีมืออีกครั้งแล้ว ในระหว่างทำอาหารอาจใจลอยได้ง่ายมาก อ๋อจริงสิทำขนมอยู่ แต่การเสียสมาธิอาจกลายเป็นหายนะได้โดยเฉพาะเวลาที่ต้องผสมอะไร เครื่องแรงจัง ฉันน่าจะเช็ค IG ระหว่างปั่นส่วนผสมไปด้วยนะ ดูมุมหน่อยสิลิซซี่ ทุกคนหาที่กำบังเร็วเข้า ไม่ใช่ว่าเธอต้องดูที่ชามหรอกหรอ โอ้เข้าหน้าเลย แต่แป้งเค้กติดหน้านิดหน่อยเนี่ยเป็นจุดที่ลิซซี่กังวลน้อยที่สุดแล้วล่ะ โอ้แย่เลยนะ นี่ลิซซี่ฉันกลับมาแล้วเธอมาทันเห็นเซอร์ไพรส์พอดีเลย เธอกับเค้กเพิ่งต่อสู้กันมาหรอ กลายเป็นแบบนี้ได้ไงเนี่ย ไปอาบน้ำซะตกลงไหม ฉันจะมอบภารกิจเล็กๆให้เธอ ลืมจานตรงนี้ไปเลยแต่นี่ล่ะที่จะช่วยกอบกู้วันได้ จานกระดาษป้องกันเวลาส่วนผสมกระเด็นได้ใช้คัตเตอร์กรีดให้เป็นรูปตัวทีไขว้กันแล้วเจาะผ่านเข้าไป คราวนี้เอาเครื่องตีมาและติดเข้ากับช่องที่เจาะไว้ พอเข้าที่แล้วให้ติดกลับเข้าไปที่ตัวเครื่องและแบบนี้คุณก็จะไม่โดนอะไรกระเด็นใส่แล้ว สะอาดเรียบร้อยเลยละสิ โอ้พระเจ้าเธอทำได้ออกมาดูดี perfect มากทำไมเธอถึงไม่เป็นคนอบขนมต่อไปล่ะ ใช่แล้วรสชาติก็ดีเหมือนกลิ่นเลยด้วย โอ๊ย เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย ฉันไม่อยากจะทำความสะอาดเลย เอาน่า มาจัดการมันกันเถอะ มิสเตอร์คลีนมาช่วยแล้ว หน้าต่างสกปรกเหรอไม่มีปัญหา เสื้อเหม็นๆนี่จงออกไป ความสกปรกจะไม่มากล้ำกลายเควินอีกต่อไป แค่นี้ก็เรียบร้อย และสุดท้าย โอ้ดูไม่ดีเลยแฮะ แต่ฉันเอาอยู่ ไหนดูซิ ไม่ใช่อันนี้นี่แหละใช่เลย เจ้านี่ไม่ต้องใช้ ถังนั่นไม่ใหญ่ไปหรอเควิน มันใหญ่เกินไปสำหรับอ่างล้างหน้า น้ำแค่นี้มันยังไม่พอหรอก แต่บางทีที่โกยผงนั่นคงช่วยได้นะ ตอนนี้รู้แล้วว่ามันจะช่วยได้ยังไง เจ้านี่สามารถนำน้ำลงไปในถังใหญ่นั่นได้ นี่ไงมาแล้ว Yes Yes ถ้าการทำความสะอาดมันสนุกแบบนี้ฉันจะทำมันทุกวันเลย ฉันว่าเธอน่าจะลองดูนะโอลิเวีย โอ้ ฉันต้องวางแล้ว ได้เวลาลิ้มรสสุดยอดพายเชอรี่ของฉันแล้ว หอมมากเลย เควิน ฉันอบพายเผื่อเธอด้วยนะ แต่ลองดูนี่ซะก่อนสิ โอ้เย่ ไม่นะ เกลียดจริงๆเวลาที่มันเป็นแบบนี้ ฮะ ไม่เอาน่า มันไม่ work เลยอ่ะ ฉันอยากได้ที่ตักพิซซ่าจัง เกือบได้แล้ว เอามาสิ โอ้ นี่ฉันแรงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย แต่บางทีเราน่าจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะ ฉันคิดอะไรออกแล้ว เอากรรไกรมาแบบนี้ และติดกาวร้อนไปตามขากรรไกร แล้วเอาเจ้าชิ้นสามเหลี่ยมที่หักนั่นมาติดลงไป ถือรอไว้จนมันแห้ง ทีนี้ดูให้ดีนะ แล้วหน้าพิซซ่าก็จะไม่หล่นออกอีกแล้ว เรายกมันขึ้นมาได้แล้วครับท่านผู้ชม ฉันรักแกจริงๆเจ้าพิซซ่า ลองใช้ดูไหมล่ะ
เร็วหน่อยสิ Yes ชนะแล้ว อะไรนะ สวยแล้วสิ ถ้าเห็นบ้านรกขนาดนี้ แม่ต้องฆ่าฉันตายแน่ โปรเจกต์ทำความสะอาดรวดเร็วแบบติดจรวดเริ่มได้ แล้วเจ้าหมอนี่ก็กลับมาฟูฟ่องเหมือนเคย เดวิดก็ทำความสะอาดได้ไม่เลวนะ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ภารกิจถูพื้นเริ่มได้ วู้ ว้าว ต้องรีบหน่อยแล้ว แค่มีสองขานี่ก็ไม่จำเป็นต้องมีใครช่วยแล้ว นายถูพื้นได้รวดเร็วจริงๆ เดวิด เหลือแค่อีกนิดเดียว ดูสิสะอาดจนแทบอยากลงไปนอนกลิ้งเลย ภารกิจสำเร็จ ไม่นะ แม่มาแล้วเหรอ เร็ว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  Yes บ้านสะอาดเรียบร้อยดีนี่ สวัสดีครับแม่ หวังว่าเธอคงไม่เดินมาดูหลังโซฟานี่นะ